กลับมาที่ในบ้านเราครับเมื่อวานนี้กับการแข่งขันแบดมินตันไทยแลนด์โอเพ่นปรากฏว่าทนงศักดิ์นั้นคว้าแชมป์ในประเภทชายเดี่ยวและทรัพย์สิรีกับพุธิตาคว้าแชมป์หญิงคู่ครับ การแข่งขันแบดมินตันกรังปรีโครายการ SCG Thailand Open 2016 ที่อาคารนิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติเมื่อวานนี้มาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับมาดูกันที่ประเภทชายเดี่ยวก่อนเจ้าสองทนงศักดิ์ แสนสมบูรณ์สุขครับมือ 5 ของรายการและมืออันดับ 26 ของโลกก็โชว์ฟอร์มเยี่ยมชนะโซนี่คุโนโรจากอินโดนีเซียที่มีอันดับโลกเหนือกว่าครับชนะไป 2 เกมรวด 21-15 และ 21-16 คว้าแชมป์ประเภทชายเดี่ยวไปครองพร้อมกับรับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเงินรางวัลอีกประมาณ 315,000 บาทครับ ส่วนประเภทหญิงคู่ครับน้องปอป้อทรัพย์สิรี แต้รัตนชัยจับคู่กับน้องเอิร์ธพุธิตา สุภจิรกุลเป็นคู่มืออันดับ 1 ของรายการก็เอาชนะมายุมัตสึโมโตะและวาคณะนางาฮาร่ามืออันดับ 5 จากญี่ปุ่น 2 เกมรวดครับ 21-12 แล้วก็ 21-17 คว้าแชมป์นะครับเป็นรายการที่ 2 ของปีนี้ต่อจากโปลิชโอเพ่นเมื่อเดือนมีนาคมครับ แต่ว่าในประเภทหญิงเดี่ยวครับต้องบอกว่าพลาดท่าน่าเสียดายครับกับน้องคลีบุษนันอึ้งบำรุงพันธ์มืออันดับ 3 ของรายการพลิกล็อกพ่ายกับอายะอาโฮริโอโฮริครับจากญี่ปุ่น 23-25 และ 8-21 ครับก็เป็นการพลาดท่าหมดโอกาสในการคว้าแชมป์ในบ้านของตัวเองของน้องคลีมครับ